กะทิ ที่ทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะ ยังจะมาเถียงอีก เมื่อวานทำอะไร ไม่ต้องมาอ้อนเลย เมื่อวานทำอะไร ทำผิดอะไร หาวด้วย เนี่ย พาไปหยดยานะ เป็นแผลเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ต้องไปจัดการหมอหน่อย ปกติกะทิไม่เป็น แพ้แน่ๆเลย เนี่ย แก่แล้วใช่ไหม แพ้นู่นแพ้นี่ใช่ลูก กะทิอ้วนของแม่ เกาเกากะหรือว่ามันเป็นมันเมื่อมันเกา มันคัน อ้วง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  อ้วงอ้วงอ้วง อ้วงของแม่ อิ่มแล้วนี่เราอ่ะ กวนทั้งวันนอนทั้งวัน โอ้ยก็จะกินทั้งวันด้วย โอ้ยโอ้ยถูถู ทำไมอ้วน จะไปไหน จะไปไหน อะไร ตลอดอ่ะ อ้วน ขี้เกียจลุกอ่ะ เปิด ตู้เย็นเองได้ไหม เอ๊ะ แป๊บนะ